สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ อนุบาลหนึ่งโรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระรามหลวงค่ะ ค่ะ วันนี้เด็กๆมาเจอคุณครูปามและคุณครูแอนนากันอีกแล้วนะคะ ในเช้าวันใหม่สัปดาห์นี้ก็คือยังเป็นหน่วยบ้านแสนสุขกันอยู่นะคะ เด็กๆมาเตรียมหนังสือกันเลยค่ะ หนังสือบุคคลและสถานที่ หน่วยบ้านแสนสุข เรื่องสัตว์ต่างๆอาศัยอยู่ที่ใด เด็กๆมาเรียนรู้แผนผังสาระเรียนรู้กันเลยค่ะ หน่วยบ้านแสนสุข สาระเรียนรู้วันนี้ก็คือสัตว์ต่างๆอาศัยอยู่ที่ใด นกอาศัยอยู่ที่ใดคะลูก
อยู่ที่อะไรลูก
นกอาศัยอยู่ รังนกอ่า
รังน ก
ต่อไป ปลาอาศัยที่ไหนคะ อ่า ปลาอยู่ที่ตู้ปลาหรือว่าอ่างเลี้ยงปลา ไก่ ไก่อาศัยที่ไหนคะลูก อ่า
อยู่ที่เรา
ไก่อยู่ในเล้าไก่
ไก่
อ่า อ่า เด็กๆไปเปิดหน้าแบบหัดกันเลยค่ะ เด็กๆมาดูแบบหัดวันนี้กันเลยค่ะ
แบบฝึกหัดวันนี้นะคะก็บอกว่าสัตว์ต่างๆอาศัยอยู่ที่ใดให้เด็กๆสังเกตภาพที่อยู่อาศัยของสัตว์แล้วระบายสีภาพที่มีสัตว์จำนวนมากที่สุดด้วยสีฟ้า และน้อยที่สุดด้วยสีแดงทั้งหมดมันมีกี่ภาพคะมีสัตว์ทั้งหมดสามชนิดใช่ไหมคะ
มีคอกมีเล้า
ที่ มีข้อ
แล้วมีตู้ปลา มีทั้งหมดสามอย่าง
อ่า มีทั้งหมดสามอย่างนะคะภาพแรก คืออะไรคะลูก
จะเป็นคอกอะไรคะลูก
คอกอะไรลูกคอกวัวใช่ไหมคะ
คอกวัว
อ่าต่อไปเป็นอะไรลูก
เป็นเล้า
เล้าไก่
เล้าไก่
ต่อมา
เป็นตู้
ตู้ปลา
ปลา
อ่ะเด็กๆดูสิคะภาพแรกเขาบอกว่าถ้าสัตว์ที่มีจำนวนมากที่สุดในสามภาพนี้นะคะให้เด็กๆระบายด้วยสีฟ้า และสามภาพนี้ถ้าน้อยที่สุดให้ระบายด้วยสีแดงเดี๋ยวเรามานับจำนวนสัตว์กันนะคะ
ค่ะ อ่าดูดูภาพที่หนึ่งนะคะคอกวัว เรามานับวัวว่าวัวมีกี่ตัวค่ะ หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง สาม
วัวมีทั้งหมดสามตัวทีนี้เรามาเปรียบเทียบกับเล้าไก่กันนะคะว่าเอ่อไก่กับแม่ลูกไก่นะคะว่ามีกี่ตัวนะคะ หน
หนึ่ง
ึ่ง
สองส
สอง สา ม
สี่อ่า
สี่ สี่กับสามใช่ไหมคะงัวมีแค่สามไก่
ลูกจำไว้ก่อนนะคะลูกจำไว้คิดคิดไว้ก่อนหรือว่าเขียนไว้ข้างๆก็ได้นะคะว่าวัวมี
สาม
สามไก่มีสี
สี่ตัวนะคะ
่อ่าต่อไปไปนับปลากันค่ะไปนับปลากันเลย
อ่ะที่ตู้ปลามีปลากี่ตัวนะหนึ
หนึ่ง
่ง
สองอ่าเรามาดูนะวัวมีสามไก่มีสี่
สาม มีสี่
ปลามีสองอ่าคำสั่ง
ปลามีสอง อ่ะ
สั่งว่า
จำนวนสัตว์ที่มากที่สุดให้ระบายด้วยสีฟ้า
อะไรมากที่สุดคะ
อะไรมากที่สุดลูก
วัวหรือว่าไก่ลูก
ก็คือไก่นะคะให้เด็กๆสีอะไรคะ
อ่า ไก่ต้องระบายสีอะไรคะ
สีฟ้าเพราะว่าเป็นสัตว์ที่มีจำนวนมากที่สุดเลยในสามภาพนี้นะคะ อ่ะเราระบายสีฟ้าได้ใช่ไหมคะสิ่งที่เอ่อสัตว์ที่มีจำนวนมากที่สุด
มากที่สุดอ่าต่อไปสัตว์ที่น้อยที่สุด
อ่ะ
วัวหรือว่าปลาลูก
สามกับสองวัวมีสามปลามีสองตัวอันไหนน้อยที่สุดคะ ปลา
อ่าปลาต้องระบายสีอะไรคะ
สีอะไรเอ่ยระบายน้อยที่สุดสีแด
อ่าปลาระบายสีแดงอ่า
ง ทำได้ไหมคะ
อ่าเด็กๆระบายสีกันก่อนเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายเด็กๆนะคะ
ใช้แค่สองสีเท่านั้นนะคะใช้สีอื่นแสดงว่าผิดนะคะเพราะว่าคำสั่งให้ระบาย
มากที่สุดสีฟ้าน้อยที่สุดสี
เอ่อ ฟ้า แดงใช้แค่สองสีนี้นะคะแล้วก็ระบายแค่สองภาพนี้นะคะห้ามระบายด้านบนนะคะ
แดง อ่า ไม่ว่าสัตว์เลี้ยงหรือว่าคนก็ต้องมีอาศัยเหมือนกันแต่การอยู่จะแตกต่างกัน
ใช่ค่ะ
คนจะอาศัยอยู่ที่บ้าน ไก่ อาศัยอยู่ในเล้าปลาก็อยู่ที่ตู้ปลา
แล้ว ตู้ปลา
อ่า
วัวก็อยู่ที่คอกวัวใช่ไหมคะ ทุกอย่างมีที่อยู่อาศัยหมดเลยนะคะ เด็กๆทำได้ไหมเอ่ยวันนี้ใช้แค่สองสีนะคะในการระบายสีนะคะคือสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะคะ
เสร็จกันแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกวันนี้ อ่าคอกวัว เล้าไก่ตู้ปลาคุณครูให้เด็กๆระบายสีฟ้าในจำนวนไก่ที่มากที่สุด และจำนวนสัตว์ที่น้อยที่สุดให้ระบายสี
แด
แดงอ่าแล้วพวกงอเด็กๆต้องระบายไหมคะลูก
ง
อ่าไม่ต้องระบายนะคะสำหรับแบบฝึกหัดวันนี้ก็จบลงแล้วค่ะ อ่าคุณครูปาล์มและคุณครูแอนนาฝากผู้ปกครองกันด้วยนะคะ อ่าวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ